สวัสดีครับหมอทีมนะครับผมวันนี้อยากจะแบ่งปัน 2 เทคนิคในการที่จะดูว่าโบท็อกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นของแท้หรือเป็นของปลอมนะครับแล้วก็ดูฟิลเลอร์นะครับที่นี่ใช้เป็น Neuramis จะดูว่าเป็นของแท้หรือของปลอมแต่จริงๆแล้วเทคนิคของทุกๆยี่ห้อเหมือนกันเลยนะครับก็คือเทคนิคที่ 1 คือต้องสอบถามจากผู้ที่นำเข้าโดยตรงและทำการผ่านเรื่องกับองค์การอาหารและยาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเขาจะมีสิทธิ์ในการนำเข้าแล้วก็ตีเป็นเลขอย.อย่างเช่นนะครับบริษัทของ Mediceres เนี่ยครับเขาเป็นผู้นำเข้า Neuronox และ Neuramis งั้นเราก็ต้องไปถามเขาว่าในปี 2019 เนี้ยเขาใช้อะไรในการที่จะ รับประกันว่าของที่เขาส่งมาหาเราเนี่ยเป็นของแท้นะครับ เราก็มาดูกันอย่างเช่นเขาจะมี QR code อันนี้เป็นปี 2019 เลยนะครับถ้าใครไปฉีดปี 2019 จะมี QR code ตัวนี้มองเห็นไหมครับQR code ตัวนี้ซึ่งเขาทำแปลกมากเลยนะครับเขาทำมา 1 กล่องมี 1 QR code เลยเวลาเราซื้อมาเราต้องมาขูดแถบสีเงินเงินตรงนี้ออกเราก็สแกน QR code มันก็จะขึ้นเลยครับว่า เลขล็อตเท่าไหร่ออกจากบริษัทอะไรผลิตเมื่อไหร่ expire เมื่อไหร่แบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์นี้นะครับเป็นสติกเกอร์ที่ฝังเลยสมัยก่อนเนี่ยประเทศจีนนะครับและประเทศข้างเคียงที่ทำโบท็อกของปลอมนะครับเขาจะทำสติกเกอร์แบบนี้ขึ้นมาบริษัทก็เลยแก้นะครับในปี 2019 โดยการทำให้สติกเกอร์นี้มันฝังอยู่ในกล่องเลยไม่สามารถขูดได้นะครับเอาเล็บขูดไม่ได้เลยนะครับแต่ QR code เนี่ยเอาเล็บขูดได้แต่เป็น QR code เฉพาะที่ออกแบบมาเฉพาะผลิตภัณฑ์กล่องนี้เท่านั้นดังนั้นในกล่องถัดๆไปก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มี QR code ที่แตกต่างกันอันนี้สำหรับ Neuronox นะครับ200 unit เรามาดู Neuramis กันตัว Neuramis เขาก็ทำเหมือนกันครับก็คือบริษัทที่นำเข้ามีเลขเรียบร้อยแล้วก็ทำมาเหมือนกันเป๊ะเลยครับก็คือนี่ครับ มี QR code ต้องขูดเหมือนกันครับ QR code ที่ต้องขูดออกแล้วก็ไปสแกนเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า บริษัทที่ เราจะฉีดเป็นโบท็อกหรือเป็นฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็นของแท้หรือเปล่าก็ต้องไปถามกับเจ้าของบริษัทเอาหรือถามเจ้าของคลินิกก็ได้นะครับหรือ search ใน Google ก็ได้มันจะมีบอกเลยว่าถ้าเป็น Restylane ดูยังไงถ้าเป็นโบท็อกของอเมริกาดูยังไงถ้าเป็น Juvederm ดูยังไงนะครับดังนั้นไปดูนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนะครับมีของปลอมอยู่เกลื่อนตลาดประเทศไทยเยอะมากเลยจนผมเป็นห่วงเลยว่ากลัวว่าเราจะเสียเงินไปแต่ได้ของปลอมมาแล้วก็มีผลข้างเคียงนะครับดังนั้นสรุปง่ายๆสอบถามกับทางบริษัทเลยว่าปีนี้ปี 2019 ใช้วิธีอะไรตรวจสอบนะครับว่าเป็นของแท้นะครับอย่างเช่นตัว Neuronox ก็จะมี QR code ตัวส่วน Neuramis ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้เป็น QR code เหมือนกันเช่นกันนะครับผมยังไงสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามกับ คลินิกนะครับหรือคุณหมอคลินิกความงามใกล้บ้านได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยู่นครสวรรค์แวะมาเล่นๆหรือว่าส่งข้อความมาทาง inbox นี้ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใน inbox ครับสวัสดีครับ